สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด สื่อนอกเคลื่อนไหวจับตาม็อบไทย ผู้ชุมนุมนับหมื่นหือไล่รัฐบาล สถานการณ์การเมืองในประเทศไทยตึงเครียดขึ้นตามลำดับ นับแต่การชุมนุมไล่รัฐบาลของกลุ่มนักศึกษา ขยายวงสู่นักเรียน จนถึงประชาชน นำมาสู่การชุมนุมในนามคณะราษฎร และกลายเป็นข่าวนำของสำนักข่าวและสื่อใหญ่ระดับโลกอีกครั้ง เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช้อำนาจ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวแกนนำผู้ชุมนุมเพิ่มเติม หลังจากจับกุมไปบางส่วนแล้ว เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ก่อนหน้าการชุมนุมใหญ่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานและนำเสนอมุมมองต่อการออกประกาศดังกล่าวที่น่าสนใจ มีดังนี้ บี บี ซี รายงานของ บี บี ซี สื่อใหญ่และน่าเชื่อถืออันดับต้นๆของอังกฤษ ระบุว่า รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าว ทั้งที่การชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยส่วนใหญ่เป็นไปอย่างสันติ และต่อเนื่องมาจากการชุมนุมที่มีกลุ่มนักศึกษาเป็นแกนนำ เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลาออกนับจากอดีตผบ.ทบ.รายนี้ก่อรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยการโต้แย้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การชุมนุมครั้งล่าสุดนี้นับว่ามีผู้เข้าร่วมจำนวนมากที่สุดในหลายปีเพื่อเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงหลายด้าน รวมถึงข้อเสนอเกี่ยวกับสถาบันที่เป็นประเด็นล่อแหลมในประเทศไทย ส่วนสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ได้รายงานข่าวการชุมนุมในประเทศไทยว่า สัปดาห์นี้อาจเป็นห้วงเวลาที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรที่ออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศลาออกและยุบสภา รวมทั้งยุติการคุกคามกลุ่มผู้เห็นต่างและข้อเสนอเกี่ยวกับสถาบัน ทางด้านสำนักข่าว เอ เอฟ พี สำนักข่าวใหญ่ของฝรั่งเศสรายงานว่า หลังรัฐบาลกวาดจับแกนนำผู้ชุมนุมพร้อมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว กลุ่มเยาวชน รวมถึงกลุ่ม Free Youth Movement ใช้โซเชียลมีเดียระดมกำลัง ผู้สนับสนุนให้ไปชุมนุมกันอีกครั้งที่แยกราชประสงค์ จนขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งของไทย เอ เอฟ พี รายงานด้วยว่า ราชประสงค์เคยเป็นสถานที่ปราบปรามผู้ชุมนุมครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม และถ้าย้อนมองประวัติศาสตร์ไทยแล้ว มีการลุกฮือของมวลชน ในยุคประวัติศาสตร์ร่วมสมัยหลายครั้ง หลังจากประเทศไทย เกิดรัฐประหารมาตลอดมากกว่า สิบสอง ครั้ง นับจากปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ข้อเรียกร้องหนึ่งในการชุมนุมครั้งล่าสุดนี้ก็คือ การยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่มีบทลงโทษร้ายแรง ขณะที่โฆษกรัฐบาลกล่าวหาว่า ผู้ชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมขวางขบวนเสด็จ จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างไม่มีข้อยกเว้น สื่อยักษ์ใหญ่ของชาติอาหรับอย่างอัลจาซีรารายงานว่า การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพของรัฐบาล เป็นความพยายามที่จะจัดการกับผู้ชุมนุม โดยกวาดจับแกนนำเรียกร้องประชาธิปไตยไปแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน ทำให้กลุ่มสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศมีปฏิกิริยาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เช่น สหพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อสิทธิมนุษยชนหรือ International Federation for Human Rights หรือ เอฟ ไอ ดี เอช สำนักงานใหญ่กรุงปารีสระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจตามกฎหมายดังกล่าว เพราะตำรวจสามารถจับกุมผู้คนโดยไม่ต้องตั้งข้อหาได้นานถึง สามสิบ วัน ส่วนนางสาวหมิงยูฮา รองผู้อำนวยการรณรงค์ส่วนภูมิภาคองค์กร Amnesty International แถลงว่า ด้วยจำนวนผู้ถูกจับกุมในวันนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมอย่างยิ่ง การชุมนุมแสดงออกอย่างสงบสันติอย่างแท้จริง การกระทำของรัฐชัดเจนว่าเจตนาจะปราบปรามผู้ชุมนุมและข่มขวัญผู้ที่เห็นด้วยกับมุมมองของผู้ประท้วง องค์กรขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ปล่อยบุคคลที่ถูกจับตัวไปทั้งหมด ซึ่งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร โดยที่ปรากฏว่ามีบุคคลหลายกลุ่มได้เชิญชวนปลุกระดม และดำเนินการให้มีการชุมนุมสาธารณะ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะในกรุงเทพมหานคร โดยใช้วิธีการและช่องทางต่างๆ ก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย และความไม่สงบเรียบร้อยของประชาชน มีการกระทำที่กระทบต่อขบวนเสด็จพระราชดำเนินมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำที่มีความรุนแรง กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ความปลอดภัยในชีวิตหรือทรัพย์สินของรัฐหรือบุคคล อันมิใช่การชุมนุมโดยสงบที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อีกทั้งยังกระทบโดยตรงต่อสัมฤทธิ์ผล ของมาตรการควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อันส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศที่อยู่ในภาวะเปราะบาง กรณีจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อแก้ไขกรณีดังกล่าวให้มีการยุติได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที เพื่อให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายและรักษาความสงบเรียบร้อยและประโยชน์ส่วนรวม อาศัยอำนาจตามความมาตรา ห้า และ สิบเอ็ด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายกรัฐมนตรีจึงให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร ทางนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สี่นาฬิกาเป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี งานนี้ด่วน วันนี้นัดอีกคณะราษฎรประกาศชุมนุม สิบหก ตุลาคม ห้าโมงเย็นที่แยกราชประสงค์ จากกรณีที่รัฐบาลได้ประกาศใช้พรกฉุกเฉินก่อนใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมของคณะราษฎรที่ปักหลักชุมนุมบริเวณข้างทำเนียบรัฐบาล เมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ สิบห้า ตุลาคม พร้อมควบคุมตัวแกนนำและผู้ชุมนุม ยี่สิบสอง คน ไปสอบสวนที่ตชด.ภาคหนึ่งขณะที่แกนนำได้ประกาศนัดชุมนุมเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาบริเวณแยกราชประสงค์ของวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของคืนวันที่ สิบห้า ตุลาคม ที่เวทีราชประสงค์หลังทางแกนนำได้ขึ้นพูดปราศัยเพื่อยุติการชุมนุมในค่ำคืนนี้ จากนั้นก็ได้ให้มวลชนเปิดไฟที่โทรศัพท์มือถือแล้วร่วมกันร้องเพื่อมวลชนพร้อมกับเปิดเพลงไปด้วยระหว่างนั้นทางแกนนำก็ได้ประกาศว่าจะนัดชุมนุมกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งล่าสุด เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอกได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าด่วน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจะทำการปิดเวที แฮชแท็ก สิบห้า ตุลา ไปราชประสงค์ ในวันพรุ่งนี้ สิบหก ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เรามาพบกันใหม่ ที่นี่ ถนนราชประสงค์ วันนี้มวลชนนับแสนได้มาร่วมกันแล้ว หลังจากนี้จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวัน ทุกวัน ไม่มีอำนาจใด ยิ่งใหญ่กว่าประชาชน ไม่ว่าจะสลายเท่าไหร่ เราจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ หากมีการรัฐประหารหรือรัฐบาลแห่งชาติ เราออกมาต่อต้านจนถึงที่สุด เวลานี้คุณไม่อาจหยุดยั้ง การเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไปแล้ว ประชาชนจงเจริญ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เมื่อแรงกดดัน การบริหารประเทศห่วยแตก แดกกันชิบหาย กฎหมายสองมาตรฐาน อุ้มคนรวยทิ้งคนจน มันอัดอั้นมานานแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ประยุทธ์และคณะจะต้องรับผิดชอบ และความเป็นเผด็จการจงหมดสักที แล้วราษฎรจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เอานายกควายออกไปให้ได้ครับ เอาชนะมันให้ได้ อย่าถอยนะครับ วันศุกร์ด้วย สุดๆแน่นอน แจ่มแจ่มแบบนี้รัฐบาลจับทางไม่ถูกที่สำคัญคือ ทุกคนต้องปลอดภัย สู้ๆ เป็นการชุมนุมที่ไม่ใช้ความรุนแรงเลย น่ารักมากๆค่ะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะคะ ถ้ามาแบบนี้ผมว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ คนจะอยากมาชุมนุมกันมากขึ้น เพราะรู้สึกถึงความปลอดภัยมากขึ้นเนื่องจากมีระยะเวลาแน่นอน ทำให้เจ้าหน้าที่กับผู้สั่งการหาเหตุใช้ความรุนแรงเพื่อสลายการชุมนุมใหม่ ไม่ได้อีก เด็กพวกนี้เขาเรียกเด็กปัญญาชนมันสมองของประเทศ ไม่ใช่เด็กไทยภักดีของไอ้หมอวรงค์ ขอให้คุณพระคุ้มภัยทุกคนให้สู้กับปีศาจชนะนะครับทุกๆคน ขอเบิ่มๆเลยครับ เยอะๆเลยครับ ประชาชนมาเยอะขนาดนี้ฉุกเฉินก็เอาไม่อยู่หรอก ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกแล้ว ชุมนุมแบบสันติไม่มีความรุนแรง ขอให้ชนะเร็ววันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษาผู้รักประชาธิปไตย สู้ๆทุกวันเลยครับ และทั่วประเทศเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ